ผมเริ่มที่ข่าวนี้ก่อนนะพี่นะ
ครับข่าวดีๆก่อนฮะ
ในหลวงและกับพระราชินีนะครับพระราชทานเงิน 42 ล้านเพื่อสร้างอาคารโรงพยาบาลพนมดงรักนะครับ วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ศาสตราจารย์เกียรติคุณนายแพทย์เกษมวัฒนชัย องคมนตรี เชิญเงินพระราชทานจำนวน 42 ล้านบาทมอบให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดสุรินทร์ ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมื่อเวลา 10:15 น.เพื่อเป็นค่าดำเนินการก่อสร้างอาคารของโรงพยาบาลรวม 2 อาคารหรือว่ารวม 2 หลังด้วยกันซึ่งอาคารดังกล่าวนั้นได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ทรงพระราชทานเงินให้กับผู้อำนวยการโรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นค่าก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลรวม 2 อาคาร ซึ่งเป็นอาคารที่ ได้รับความเสียหายจากอาคารได้แก่อาคารภูมิพัฒน์ซึ่งเป็นอาคารสูง 2 ชั้นใช้ในการปฏิบัติงานจิตเวชยาเสพติดจัดแสดงนิทรรศการและกิจกรรมชุมชนซึ่งได้รับความเสียหายจากแรงระเบิดของกระสุนปืนใหญ่ ส่งผลต่อความมั่นคงแข็งแรงของตัวอาคารพิจารณาแล้วไม่คุ้มค่าในการซ่อมแซมและปรับปรุงต้องดำเนินการก่อสร้างใหม่โดยใช้งบประมาณในการก่อสร้างจำนวน 12 ล้านบาท และยังมีอาคารแฟลตซึ่งเป็นที่พักพยาบาลเป็นอาคารสูง 3 ชั้นใช้เป็นที่พักอาศัยของบุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลซึ่งเป็นจุดที่กระสุนปืนใหญ่ตกใส่บริเวณด้านหลังอาคารทำให้พื้นผนังฝ้าเพดานกระจกประตูหน้าต่างรวมทั้งโครงสร้างอาคารได้รับความเสียหายจากแรงระเบิด พิจารณาแล้วเห็นสมควรให้ก่อสร้างใหม่เป็นอาคารสูง 5 ชั้นเพื่อรองรับบุคลากรของโรงพยาบาลที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นใช้งบประมาณในการก่อสร้างเป็นจำนวน 30 ล้านบาท กระทรวงสาธารณสุขได้ตั้งงบประมาณสนับสนุนวัสดุและอุปกรณ์ทางการแพทย์ตลอดจนเครื่องมือแพทย์ที่เสียหายทั้งหมด ในช่วงเกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและทรงทราบว่ามีราษฎรและเจ้าหน้าที่ทหารได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตรวมทั้งได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระมหากรุณาในเรื่องต่างๆมาโดยตลอดสำหรับผู้ที่บาดเจ็บทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ผู้บาดเจ็บเพื่อเป็นขวัญกำลังใจกับทรงรับผู้บาดเจ็บทุกคนทุกเชื้อชาติไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์สำหรับผู้ที่เสียชีวิต ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพพวงมาลาไปวางที่หน้าหีบศพและพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษกับทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเชิญตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปมอบให้แก่ญาติของผู้เสียชีวิตอีกทั้งยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรี เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคและถุงพระราชทานสำหรับเด็กไปมอบให้แก่ราษฎรที่ได้รับผลกระทบและอพยพมาอยู่ในศูนย์พักพิงกับทรงให้จัดตั้งโรงครัวพระราชทานเพื่อประกอบอาหารปรุงสดใหม่ให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ได้รับประทานอาหารที่สุขอนามัยด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่ทรงพระเมตตาพระราชทานพระมหากรุณาในเรื่องต่างๆแก่ราษฎรและเจ้าหน้าที่ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชา ทำให้ราษฎรและเจ้าหน้าที่ต่างปลื้มปิติ และซาบซึ้งทั้งยังสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนี้เป็นล้นพ้นและมีกำลังใจในการที่จะดำเนินชีวิตและปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความยึดมั่นต่อสถาบันชาติศาสนาและมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์สืบไป โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง ตั้งขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 5 ธันวาคม 2550 พร้อมกับโรงพยาบาลชุมชนอื่นอีก 10 แห่ง สำหรับการให้การรักษาพยาบาลแก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อให้ได้รับการบริการทางสาธารณสุขอย่างเท่าเทียมและทั่วถึง โดยมียุทธศาสตร์ในการเป็นโรงพยาบาลเศรษฐกิจพอเพียง ยกระดับบริการสุขภาพได้ด้วยระบบดิจิทัลและเป็นโรงพยาบาลรมณีสถานมีแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่รวม151 คนให้การดูแลประชาชน จำนวน 37,532 คน ปัจจุบันนี้โรงพยาบาลพนมดงรักเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอยู่ระหว่างการฟื้นฟูความเสียหายสามารถเปิดทำการได้บางส่วนเท่านั้นเพื่อให้การรักษาประชาชนในพื้นที่รวมทั้งตำรวจทหารที่ประสบเหตุจากปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ทรงพระเจริญนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ก็บอกได้เลยนะครับว่าความทุกข์ความเดือดร้อนของพระสงฆ์นิกรเนี่ยอยู่ในพระเนตรพระกรรณของพระองค์เสมอเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ ครับแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ผมก็อยากจะเชิญชวนท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง กองทุนหทัยทิพย์ กองทุนหทัยทิพย์จำได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วยขึ้นเพจมานิดหนึ่งให้ผู้ชมเตรียมโทรศัพท์ไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวสแกน QR code ไปแล้วก็ช่วยกันบริจาคเพื่อเอาเงินจำนวนนี้เนี่ยไปสร้างรั้วตามแนวชายแดนให้กับพี่น้องคนไทยที่อยู่ตามแนวชายแดนแล้วก็ทหารที่ประจำการอยู่ตามแนวชายแดนเขาจะได้ปฏิบัติหน้าที่ได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น
ครับ
นะครับเนี่ยครับกองทุนหทัยทิพย์นะครับท่านผู้ชมครับถ้า สแกน QR code จะง่ายที่สุด ถ้าสแกนไม่ได้ท่าน จดหมายเลขบัญชีกระแสรายวันกับบัญชีสะสมทรัพย์เอาไว้ ชื่อบัญชีสำคัญนะครับจดหมายเลขเสร็จปุ๊บเวลาโอนเนี่ยเขาจะมีชื่อบัญชีขึ้นมา ว่าเป็นชื่อบัญชีอะไร ชื่อบัญชีคือใช้ว่ากองทุนหทัยทิพย์นะครับ หมายเลขบัญชีก็นี่แหละครับธนาคารกรุงเทพถ้าเป็นกระแสรายวันหมายเลข 229-3- 03266-6 ย้ำอีกครั้งนะครับ 229-3-03266-6 ส่วนบัญชีสะสมทรัพย์ หรือถ้าเป็นธนาคารอื่นอาจจะเรียกว่าออมทรัพย์นี่แหละครับเหมือนกัน หมายเลขบัญชีนะครับ 229-4-29977-7 ทวนอีกครั้งนะครับ บัญชีสะสมทรัพย์ 229-4-29977-7 เอาที่สะดวกนะครับบริจาคทางไหนสะดวกแล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับไม่มีการกำหนดว่าต้องเป็นเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรยังไง
ครับ
เราต้องช่วยกันนะครับในพื้นที่ตรงนี้ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับ
ครับ อ่ะ